สวัสดีครับพบกับชูลูกอีสานนะครับ วันนี้ก็จะถ่ายข้าวใส่แยงนะครับ ถ่ายข้าวให้เจ้าของนา ไปแล้วครับ เนี่ยนะครับ ฝนว่าจะมาแล้วนะครับ มืดตึ๊บเลยไม่รู้จะทันหรือเปล่า รอดูนะครับ นอนนอนนอน ฝนมาแล้วนะครับ ข้าวสวยมาก ถ่ายข้าว มาเกี่ยวข้าวด้วยก็จะมาหาปลานะครับ จะมาดูรอบนะครับ ขอเจ้าของนาแล้วเห็นปลา ปลาหมอครับตัวใหญ่ๆมากเลย มากับพี่เด่นนะครับ พี่เด่นก็บอกว่าเรื่อง ขโมยเจ้าของนานี่ถนัดนะครับ นี่นะครับ ปื๊ด ว้า ปลาหมอตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่คักเลยนะนี่ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่นะครับ หืม นี่แล้ว เขาปล่อยตัวนี้เขาก็เทออกทางปาก ใช่ไหม ใช่ใช่ ครับ เยอะเลยครับ ได้กับแกล้มแล้ว เราข่าวก็โดนขโมยไปอีกแล้ว <laughs> สลายปีค้างหมอง พี่เด่นก็บอกว่าถนัดมาก เรื่องนี้ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ ใส่อยู่ นู่นพลีอยู่นะครับ ปลาหมอ ปูครับโอ้ เต็มเลย ก็เสี่ยเมย์ก็เกี่ยวข้าวอยู่ที่นู่นนะครับ ก็บอกให้ลูกน้องมาหากับแกล้มนะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับฟ้ามืดเลย ไม่รู้ว่าจะตกแรงหรือไม่แรงนะครับ ก็ ฝากกดติดตามคลิปชูลูกอีสานด้วยนะครับ นี่นะครับ เสียนขโมยครับ <laughs> พี่เด่น ฝนตกแล้วนะครับ เทข้าวเมื่อกี้ ต้องปิดไว้เลยครับ โอ้ ลงเม็ดแล้วครับ นี่ครับ ฝนตกครับเมื่อกี้ เปียกเลย แต่รถเกี่ยวก็ยังไม่หยุดเกี่ยวนะครับ เพราะมันเหลือแปลงเดียวครับ ถ้าไม่เกี่ยวให้เสร็จก็ขี้เกียจมาอีกนะครับไกลครับ ฝนตกนิดเดียวนะครับ แต่มันก็ทำให้ข้าวเปียกได้นะครับ ตกมาหน้าเราไม่มีนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยว มันหยุดตกแล้วนะครับ เจ้าของนาบอกว่าเกี่ยวไปเลยครับ ก็มันเหลือแค่นาเดียวครับ ทีมงานผมก็ไม่อยากเกี่ยวแล้วครับ ข้าวมันออกนะ แกบอกว่าเกี่ยวเลย ครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามคลิปผมด้วยนะครับ ชูลูกอีสานนะครับ ครับสวัสดีครับ